สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์อินทรียนนท์ชั้นม.6 เลขที่ 9 เอกพัฒนาการนะผม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประวัติศาสตร์ไทยครับผม อาหารไทยมีจุดกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับชนชาติไทย และมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จากการขุดค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของมนุษย์ยุคโบราณอายุราว 3,000 ปีที่จังหวัดชลบุรี นักโบราณคดีได้ขุดพบทั้งข้าวเปลือกและซากปลาช่อนนอนตายอยู่ข้างๆด้วย นักวิทยาศาสตร์จึงตั้งข้อสันนิษฐานในข้างต้นว่า นอกเหนือจากข้าวแล้ว คนไทยเองก็กินปลาเป็นอาหารหลักมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยเช่นกัน ส่วนในสมัยสุโขทัยและสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับชาติต่างๆ มากขึ้น ทั้งตะวันออกและตะวันตก โดยเฉพาะในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายและกรุงธนบุรี เริ่มมีการนำเอากะทิและน้ำมันจากมะพร้าวมาใส่ในเครื่องแกงต่างๆ และเริ่มมีการใช้หัวหอมกับกระเทียมในการปรุงอาหารมากขึ้น และในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายและกรุงธนบุรีนี้เอง ประเทศไทยเริ่มได้รับอิทธิพลจากประเทศต่างๆ อาทิเช่น จีน เปอร์เซีย ฝรั่งเศส สเปน และโปรตุเกสมากขึ้น ส่วนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นถึงปัจจุบัน อาหารไทยเริ่มได้รับอิทธิพลจากอาหารต่างชาติมากขึ้น และเริ่มมีการพัฒนาสูตรให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเช่น ความนิยมรับประทานเนื้อวัว เนื้อควายและอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เพิ่มมากขึ้น ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาหารไทยยอดนิยมกันบ้างนะครับผม แกงเขียวหวาน จัดเป็นอาหารไทยชนิดหนึ่งที่มีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ประกอบไปด้วยเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ และผัก ปรุงรสด้วยน้ำปลามะเขือ มะกรูด ใบโหระพา พริกขี้หนูสดสีเขียวและกะทิสดแบบเข้มข้น นิยมรับประทานคู่กับข้าวสวยและขนมจีน และในภายหลังก็เริ่มนิยมนำมารับประทานกับโรตีขนมปังพิซซ่าและแฮมเบอร์เกอร์ครับ ไทย เป็นอาหารไทยที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ภาคกลางของประเทศไทย จัดเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารจีน และอาหารชนิดนี้ยังเป็นที่รู้จักในหมู่คนจีนว่าก๋วยเตี๋ยวผัด มีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และเป็นที่นิยมมากขึ้นและกว้างขวางขึ้น โดยเฉพาะในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งท่านได้รณรงค์ให้ผู้คนหันมากินอาหารจำพวกเส้นแทน เพราะเป็นช่วงหลังสงครามข้าวปลาอาหารต่างๆก็ขาดแคลน แถมราคาข้าวก็พุ่งสูงขึ้นมากอีกด้วยแหละครับผม ต้มยำกุ้ง เป็นอาหารไทยภาคกลางประเภทต้มยำ มีประวัติค่อนข้างยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั่วโลก ด้วยรสชาติที่จัดจ้านและครบเครื่องทั้งเปรี้ยวหวานมันและเผ็ดร้อน นิยมรับประทานคู่กับข้าวสวยและขนมจีน และในปีพุทธศักราช 2563 หรือปี 2020 ที่ผ่านมา ต้มยำกุ้งนี่ถูกจัดอันดับให้เป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลก เช่นเดียวกับแกงเขียวหวาน แกงมัสมั่นผัดไทยและส้มตำครับ ไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิกถา เป็นวรรณกรรมทางด้านพระพุทธศาสนาที่แต่งขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยตอนต้น โดยวรรณคดีเรื่องนี้จะพูดถึงบาปบุญคุณโทษชาติหน้านรกสวรรค์ และการว่ายเวียนตายเกิดเพื่อมนุษย์นั้นเกรงกลัวการทำชั่วและหมั่นทำความดีตลอดจนเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์คือการนิพพาน หรือหลุดพ้นจากการว่ายเวียนตายเกิด กรุงสุโขทัยเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่มีอายุประมาณ 215 ปี พุทธศักราช 1781 ถึงพุทธศักราช 2006 ตั้งอยู่บนราบลุ่มแม่น้ำยม สถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 มีอาณาเขตติดกับเมืองแพรทิศเหนือ เมืองพระปรางทิศใต้ เมืองชอทิศตะวันตก เมืองสคาทิศตะวันออก กรุงสุโขทัยจะเป็นมหานครที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในอดีต แต่ภายหลังได้ถูกลุกรานและแทรกแซงจากกรุงศรีอยุธยา และมีผลให้อาณาจักรสุโขทัยต้องล่มสลายลงไปในที่สุด กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ของคนไทยเช่นกัน ตั้งอยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงปีพุทธศักราช 1983 ถึง 2010 โดยกรุงศรีอยุธยามีอาณาเขตติดต่อกับหลากหลายเมืองไม่ว่าจะเป็นกรุงสุโขทัย กำแพงเพชรและพิษณุโลก ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ไทยเริ่มมีการติดต่อและค้าขายกับต่างชาติมากขึ้น โดยเฉพาะจีน เวียดนาม เปอร์เซีย ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร สเปน และโปรตุเกส ในส่วนนี้ขอพูดถึงอาจารย์ปอนนะครับ อาจารย์ปอนสอนได้สนุกมากๆเลยครับผม